สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้นะครับผมซื้อนี่เลย Milwaukee นะครับ เอ็ม สิบแปด นะครับฟิลนะครับ ก็คือเป็น brushless นะครับ เป็น brushless นะครับ ก็เป็นชุดแบบนี้เลยครับนะ ก็เจ้านี่จะเป็นสว่านนะครับ สามารถเจาะ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เหลื่อมมาทางปูนนิดนึงด้วยนะครับ ก็คือ เจาะยึดรูปเจาะฝังผุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าจะเล่นพังกำแพงก็นู่นเลยโรตารี่นะครับ คนละคนละงาน แต่นี้ผม ไม่ได้พังถึงขั้นพังกำแพงนะ แค่เจาะทั่วไปนะครับ ก็ตัวนี้เหมาะสมมากนะครับ ชุดนี้เหมาะเป็นสำหรับชุดเริ่มต้นมากเลยนะครับ ก็ มีทั้งขัน มีทั้งเจาะนะครับ คู่กัน แต่ถ้าใครเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็เลือกตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ งานขันมันเยอะกว่างานเจาะอยู่แล้วนะครับ และตัวนี้ก็สามารถเจาะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจาะปูนไม่ได้เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกเลยว่านี่เป็นระบบ ไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ กระแทกแบบนี้ ปึ้ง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 นะครับ หมุนนะครับ มีรอบอยู่สองเบอร์ เบอร์แรกคือศูนย์ถึงห้าร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม แล้วก็มีถึง แปดพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ก็เบอร์สองอ๋อ นี่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง มีรอบกับ แรงนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวดู อ่ามีแรง แรงบิด แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันนะ มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ นะครับ จับได้สูงสุด สิบสาม มิลนะครับ ขนาดตัวถังยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ อ๋อ เฟืองเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ มีชิปด้วยนะ มีชิปประมวลผล นะครับ Red Link Plus น้ำหนัก สองจุดสอง กิโล ก็คือตัวเปล่านะ ไม่เกี่ยวกับแบบ นะครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ขันสกรูมีอยู่สามเบอร์ นี่เบอร์หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า รอบประมาณนี้นะครับ แรง torque ประมาณนี้ เบอร์สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เบอร์สาม สองร้อยยี่สิบหก นะครับ แรงประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีสีด้วยนะ ขัน อืม อ๋อ อันนี้น่าจะขันชน ชนวัตถุแล้วก็หยุดนะครับ ค่อยๆขันด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันก็ได้ หัวเป็นหกเหลี่ยมนะ เป็นหกเหลี่ยม เป็นหัวเฮก ขนาด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร โห ขนาดค่อนข้างเล็กเลยนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันเลย น้ำหนักประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็แบต สองก้อนที่ชาร์จ แล้วก็แพ็คเอาท์นะครับ กล่องเป็นแบบนี้ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากได้ที่ชาร์จนะ ที่ชาร์จผมมีเยอะแล้ว นะครับ ก็ซื้อเป็นเซ็ตก็จะได้ของในนี้ด้วยนะครับ เขาแถมให้ ไม่ได้แถมหรอก ผมว่าเขาคิดตังค์ไปแล้วล่ะ มันคิดตังค์ไปแล้วพวกนี้ นะของ ก็ประมาณนี้ นะผมถ่ายดู เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับว่ายังไง ไปทางไหนวะ โอ้ตื่นเต้นมาก นะครับ ฟืบ อื้อหือ ว้าว นี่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 ของที่ผมบอก นะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลย ถุงมือนี่ผมเคย ถุงมือนี่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ถุงมือ คู่เก่าผมก็ เริ่มเน่าแล้วนะ แต่ยังไม่ขาด ผมก็จะใช้ไปก่อนนะ อันนี้ก็เก็บไว้ เห็นไหม เคยรีวิวแล้วนะ ไปดูกันได้นะครับ ในใน playlist เครื่องมือนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาให้มากับชุดนะครับ เป็นหัว พี เอช สอง อ่า พี เอช สอง ทั้งสองด้านเลย เต็มไปหมดเลย ก็ใช้เบอร์นี้ใช้งานเยอะครับ เขาเลยให้มาเยอะ กันมัน บิ่นนะครับ เราก็เปลี่ยนหัวได้ นะ แล้วก็อันนี้ แต่นี้รีวิวทีหลัง อะไรไม่รู้อะอย่างนี้ อ๋อ แบตเตอรี่ อันนี้ให้แบตเตอรี่มานะครับ แบตเตอรี่ก็คือนี่ นะครับ แปดจุดศูนย์ โอเค ก็ ดูต่อ ปึ๊บ นี่ก็พวกสมุด นะครับ สมุด อธิบาย ต่างๆนะ อ่ะช่างมัน พวกนี้เราอ่านกันเป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> อ่ะมาถึงพระเอกเอายังไม่หมด ยังไม่หมด อ่ะ ดึงมันเลย ถ้าเราซื้อแยกเราไม่ได้กล่องไง ผมก็เลยจำใจ ไหนๆก็จะซื้ออยู่แล้วนะ ซื้อแยกทำไม ใช่ไหม เอากล่องก็ได้ เอา กล่องแพ็คเอาท์ อันนี้คือเป็นกล่องแบบ เริ่มต้นที่ดีเลยนะ เผื่อเราจะ ในอนาคตนะครับ เราจะไป อัพอีกต่างหาก ซื้อซื้อของมาล็อกตรงนี้เพิ่มได้นะครับ แพ็คเอาท์ อ่ะ เดี๋ยวกระเป๋าเราค่อยมารีวิววันหลังแล้วกัน วันนี้เรามาดู ของกัน จึ๊บ เวิร์กเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่นี่มีที่ชาร์จหนึ่งอัน ที่ชาร์จอันนี้เหมือนผมมีแล้วเลยอ่ะ เหมือนผมมีแล้วเลยนะ ที่ผมรีวิวไป ที่ชาร์จ มีแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร จริงๆเขาน่าจะให้ turn ได้นะ แบบเออเราเอาไป turn เป็นอย่างอื่นได้นะ ผมว่าเนี้ยมีเยอะเกินไป อืม ไม่เป็นไร นะครับ นี่ตัวพระเอก เขาก็จะให้มาแค่นี้เลย อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ หัวแปลง หัวแปลงที่ชาร์จ อืม นะนี่โอ้ตัวจิ๋วมาก เห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียว ดูรุ่น นะครับ เป็น ไอ เอฟ ไอ ดี สอง นะ โค้ดประมาณนี้เลย เป็น Made in China นะครับ อืม ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวผม ทำคลิปแยกอีกต่างหากแล้วกัน อันนี้ก็มาเปิดให้ดูว่า เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ให้อะไรมาบ้าง ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้โห น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้เลย อ๋อ นี่เป็นพลาสติกนะ นี่เป็นอะไร นี่เป็นโลหะ โอ้ นี่แข็งแรงอยู่ครับ ตัวล็อกแข็งแรงอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเปิด ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ